ไฟฟ้า สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเพื่อการพัฒนาประเทศที่มีความต้องการใช้เพิ่มสูงขึ้น ปีละประมาณ 1,000 ถึง 1,200 เมกะวัตต์ จึงต้องมีการจัดหาเพื่อตอบสนองความต้องการใช้ไฟฟ้าให้เพียงพอ มีระบบไฟฟ้าที่มั่นคง ในราคาที่เหมาะสมเป็นธรรม โดยรักษาสมดุลกับสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชน ลดต้นทุนทางเศรษฐกิจ และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ปัจจุบันประเทศไทยผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำและพลังความร้อนเป็นหลัก สำหรับโรงไฟฟ้าพลังน้ำผลิตไฟฟ้าโดยใช้แรงดันของน้ำในการขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ส่วนโรงไฟฟ้าพลังความร้อน ได้พลังงานจากการนำเชื้อเพลิงไปต้มน้ำ ได้ไอน้ำที่แรงดันและอุณหภูมิสูง ไปขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า โรงไฟฟ้าประเภทนี้สามารถใช้เชื้อเพลิงได้หลายชนิด เช่น น้ำมันเตา ก๊าซธรรมชาติ และถ่านหิน สามารถเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าได้ตลอดเวลา เป็นเวลานานๆ สร้างความมั่นคงให้กับระบบไฟฟ้า โรงไฟฟ้าประเภทนี้จึงเหมาะสมที่จะเป็นโรงไฟฟ้าฐาน หรือโรงไฟฟ้าหลักที่ทำการผลิตไฟฟ้า ส่วนโรงไฟฟ้าประเภทอื่นๆ เช่น โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โรงไฟฟ้าพลังงานลม และโรงไฟฟ้าชีวมวล ต่างมีการก่อสร้างเพิ่มขึ้น แต่เนื่องจากโรงไฟฟ้าเหล่านี้มีข้อจำกัดในการผลิตไฟฟ้าหลายด้าน มีราคาต้นทุนการผลิตสูง ซึ่งทำให้ระบบการผลิตไฟฟ้าเกิดความไม่มั่นคง และมีราคาค่ากระแสไฟฟ้าสูง โรงไฟฟ้าประเภทนี้จึงไม่เหมาะสมที่จะเป็นโรงไฟฟ้าฐาน ปัจจุบันมีโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงอยู่ถึง70%ซึ่งปริมาณสำรองของก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยใช้ได้ไม่เกิน 30 ปี ในขณะที่ถ่านหินมีปริมาณสำรองทั่วโลกอยู่มาก สามารถใช้ได้ไม่ต่ำกว่า 150 ปี ราคาไม่สูง ไม่ผันผวน ทำให้เกิดความมั่นคงต่อระบบไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น ถ่านหินจึงเป็นเชื้อเพลิงที่มีความเหมาะสมในการนำมาผลิตไฟฟ้า จากราคาค่าเชื้อเพลิงที่ไม่สูงนัก ประกอบกับการมีปริมาณสำรองมาก นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานถ่านหินสะอาด ทำให้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงที่ถูกนำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น ดังจะเห็นได้จากโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ก่อสร้างขึ้นในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีพลังงานถ่านหินสะอาดมาใช้ในระบบการผลิต โดยเลือกใช้เชื้อเพลิงถ่านหินคุณภาพดี ประเภทบิทูมินัสและซับบิทูมินัส ซึ่งให้ค่าความร้อนสูง ลำเลียงโดยขนถ่ายจากท่าเรือ ส่งผ่านสายพานลำเลียงระบบปิด และฉีดพ่นน้ำเป็นระยะสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของถ่านหิน จากนั้นนำถ่านหินไปใช้เป็นเชื้อเพลิงต้มน้ำจนเกิดไอน้ำไปหมุนเครื่องผลิตไฟฟ้ากังหันไอน้ำเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าส่งไปยังระบบสายส่งไฟฟ้าแรงสูงและหม้อแปลงเพื่อนำส่งเข้าระบบจำหน่ายไฟฟ้าต่อไป ส่วนก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้จะถูกควบคุมโดยใช้เครื่องกำจัดก๊าซไนโตรเจนออกไซด์และเครื่องกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มีประสิทธิภาพสูง สำหรับถ่านหินเมื่อถูกเผาไหม้แล้วจะมีสภาพเป็นขี้เถ้าประกอบด้วยเถ้าหนักและเถ้าลอยซึ่งเถ้าหนักจะหล่นในน้ำของห้องเผาไหม้แล้วถูกนำไปเก็บในไซโลเถ้าหนัก สำหรับเถ้าลอยจะถูกดักจับโดยเครื่องดักจับฝุ่นระบบไฟฟ้าสถิตที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วนำไปเก็บในไซโลเถ้าลอย ซึ่งขี้เถ้าทั้งสองประเภทนี้สามารถจำหน่ายให้กับบริษัทที่ทำผลิตภัณฑ์ซีเมนต์ต่อไป กระทรวงพลังงานได้มอบหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดหาพลังงานไฟฟ้าเพื่อสนองต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศได้ศึกษาและพัฒนาการผลิตไฟฟ้าในทุกรูปแบบเพื่อให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและคำนึงถึงต้นทุนการผลิตที่มีความเหมาะสมเป็นธรรม อยู่บนพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของชุมชนน้อยที่สุดพบว่า เทคโนโลยีพลังงานถ่านหินสะอาดเป็นทางเลือกที่เหมาะสมทางหนึ่งของการผลิตไฟฟ้าในสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศมากที่สุด ตลอดระยะเวลาของการดำเนินงานที่ผ่านมากฟผ.ให้ความสำคัญใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนในทุกขั้นตอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการดำเนินการพัฒนาแหล่งผลิตไฟฟ้าทุกแห่งกฟผ.ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยจัดให้มีคณะกรรมการไตรภาคีซึ่งเป็นผู้แทนจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความคิดเห็นและติดตามตรวจสอบการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนการผลิตไฟฟ้าดังตัวอย่างเช่น ที่โรงไฟฟ้าจะนะ ในการดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้าจะนะใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนในการดำเนินงาน และได้นำความคิดเห็นของชุมชนมาเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบสภาพแวดล้อมโรงไฟฟ้า โดยได้พัฒนาพื้นที่ในบริเวณโรงไฟฟ้าให้เป็นสวนสาธารณะสวนสุขภาพสนามฟุตบอลสนามกีฬากลางแจ้งและพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนนักเรียนนักศึกษาเข้ามาใช้
การสร้างความเข้าใจ ระหว่างไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับมวลชนนี่ ลุงมองว่าลุงยอมรับว่าทางไฟฟ้านี่เข้าใจชุมชนเป็นอย่างมาก และก็ชาวบ้านเริ่มมีส่วนร่วมมากขึ้น เพราะเข้าใจและก็มีส่วนร่วมมากขึ้นที่ไฟฟ้าได้พยายามที่จะ สร้างแม้แต่ชื่อโรงไฟฟ้านี่ก็ต้องถามประชาชน นั่นก็คือถือว่าไฟฟ้าก็พยายามปรับระบบระเบียบอะไรต่างๆของไฟฟ้าที่อื่นเขาไม่มีนะฮะ และปรับและมันก็ได้ผลในส่วนที่ทางบวกมากกว่าทางลบนะครับไม่ใช่บวกทั้ง 100% มันก็มีส่วนลบอยู่ด้วยนี่เป็นเรื่องปกติเพราะนั้นก็ลุงมองว่าการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเป็นปัจจัยส่งผลต่อการพัฒนาสำเร็จให้เขาได้มีโอกาสรับรู้ตั้งแต่เบื้องต้น และให้เขาได้มีโอกาสได้เสนอความคิดตั้งแต่เบื้องต้น การรู้เบื้องต้นการคิดเรื่องต้นนั่นแสดงว่าเขามีความสำคัญรู้จักความสำคัญของตัวเองนะ มากขึ้นเมื่อรู้ความสำคัญของตัวเองมากขึ้นก็เท่ากับมีความรู้สึกว่าโรงไฟฟ้านั้นก็เป็นของเราด้วยไม่ใช่ของผู้จัดการไฟฟ้าคนเดียว <laughs> นั่นคือการแปลสภาพความคิดของชาวบ้านให้เขามีความรู้สึกว่าโรงไฟฟ้าเป็นของเราเนี่ย มันต้องอาศัยวิธีการยุทธศาสตร์อะไรต่างๆอีกมากมาย
ตลอดระยะเวลา 40 ปีของการดำเนินงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงโรงไฟฟ้า ทั้งด้านการพัฒนาท้องถิ่น การศึกษา ศาสนา สุขภาพอนามัย สิ่งแวดล้อม ตลอดจนการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ โครงการที่เห็นเป็นรูปธรรมได้แก่ โครงการห้องเรียนสีเขียว โครงการ1อำเภอ1โรงเรียนในฝัน โครงการแว่นแก้ว โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นต้น นอกจากโครงการดังกล่าวที่กฟผ.ดำเนินงานแล้ว กฟผ.ยังได้รับมอบนโยบายจากกระทรวงพลังงาน ซึ่งได้กำหนดให้มีกองทุนพัฒนาชุมชนรอบโรงไฟฟ้า เพื่อนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการผลิตไฟฟ้า มาพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า ให้มีความเจริญ และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารกองทุน เพื่อพิจารณาการใช้เงินกองทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาท้องถิ่นต่อไป ด้วยตระหนักเสมอว่าโรงไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ กฟผ.จึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาแหล่งผลิตไฟฟ้า บนพื้นฐานความใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อให้คนไทยมีไฟฟ้าใช้อย่างมั่นคงและยั่งยืน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย